เหมียวเหมียว ใครนั่น ใครนั่น อุ้ย สาวหล่อเหรอ สาวหล่อ มากับใครเนี่ย มากับใคร <laughs> มากับบุญสม บุญสมสาวหล่อ ทางนี้ก็มีบุญชอบ ลายหางม้วน <laughs> หลวงปู่เดินมา สวนสักหลังวัดครับ โอ้ เหมียวเหมียวตามมากันแล้ว เหมียวเหมียวตามมาทำไม มาอารักขาหลวงปู่เหรอ ปู่เดินมา โอ้โห มาทางนี้เจออะไรสีดำๆ เยอะแยะเลย <laughs> เด็กวัด สมาชิกเด็กวัดโป่งชัย น้องไก่ น้องไก่ทั้งหลายอยู่สวนมะเขือ ตอนนี้มะเขือแห้งแล้งมาแล้วครับ ในยามหน้าแล้ง มะเขือเขาก็จะแห้งโรยราไปตามกาลเวลาของเขา ไปถึงหน้าฝนก็ปลูกกันใหม่ครับ แต่กล้วยกับกอไผ่ข้าวหลาม ยังสดใสอยู่ดี แต่ใบโดนลมพัดแตกมาแล้วกับใบกล้วย ก็วันนี้ก็เข้ามาชมสวนกัน เหมียวเหมียว เหมียวเหมียวตามมาเต็มเลยครับ ใครบ้างไม่รู้ครับ เยอะแยะ หันมาทางนี้ล่ะ หันมาทางนี้ก็ไก่เต็มเลยครับ ไก่ <laughs> สมาชิกไก่ <laughs> น้องบุญชอบ น้องจำชื่อไม่ได้ อันนี้จำได้ สมบุญ สมบุญจำได้ครับ คอเอียงๆ หน่อย น้องไก่เยอะแยะครับ ไก่เล็กไก่น้อย ไก่เจี๊ยบ เด็กวัดโป่งชัยก็ขอนำภาพความสุขความน่ารักของน้องๆ เหมียวอยู่กับธรรมชาติ ที่วัดโป่งชัยแห่งนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน <laughs> เต็มไปหมดแล้วครับ ทั้งเหมียวทั้งไก่ เยอะแยะมากมายครับ ตอนนี้ยังอยู่ดีมีสุขกันได้อยู่ครับ ถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่งที่ไม่มีพระอยู่ <laughs> หรือหลวงปู่ไม่อยู่ เหมียวๆ ไก่ๆ ก็จะต้องดูแลกันเองและอยู่กันเองเนาะ ตอนนี้ยังดูแลกันไปได้ก็ดูแลกันไปตามสังขาร ตามสังขาร ตามเหตุตามปัจจัยที่มีครับ น้องๆ เหมียวก็อยู่ด้วยกันอย่างดีครับ แต่ก็ต้องมีสักวันหนึ่งที่เราจะต้องจากโลกนี้ไป เราไม่รู้เรานั้นจะอยู่บนโลกนี้ มีเวลามีชีวิตอยู่บนโลกนี้มากน้อยเพียงใด แต่ที่รู้ๆ คือต้องจากไปแน่นอน แต่จะเป็นวันใดนั้น อันนั้นอยู่ที่เหตุและปัจจัยในอนาคต ในระหว่างที่อยู่ก็ดูแลกันไปด้วยดีครับ น้องๆ เหมียวมีชีวิตมีความสุข วิ่งเล่นกันสนุกสนาน น้องๆ ไก่ครั้งแรกก็มาแค่คู่เดียวเนาะ ที่เขามาแก้บน มาปล่อยมาแก้บนไว้คู่เดียว ตัวผู้กับตัวเมีย ตัวผู้ชื่อสร้อยเพชร แม่เขาชื่อเกล็ดมณี ครั้งแรกเลยนะ สร้อยเพชรเกล็ดมณี แต่เขาก็เกิดลูกมาเป็นสี่ หลังจากสี่ก็กลายเป็นสี่คูณไปอีก 40 คูณไปเรื่อยๆ ครับ ตอนนี้มี 100 กว่าชีวิตแล้ว นกไก่ลูกเจี๊ยบนะ ก็เลยไม่ได้ตั้งชื่อแล้ว ชื่อสร้อยเพชรเกล็ดมณีแค่นั้นครับ สร้อยเพชรเกล็ดมณี ครั้งแรกนะ ตอนนี้ก็เยอะแยะเลยครับ ก็ขอนำภาพนี้ให้กับทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ขออนุโมทนากับทุกๆ คนทุกท่านที่มีความรักความเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่วัดโป่งชัย ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปางครับ ก็บางคลิป บางคลิปที่หลวงปู่ถ่ายออกไปนะครับ บางคนก็เข้ามาชมใหม่ เข้ามาติดตามใหม่ เข้ามาดูใหม่ ยังไม่ทราบว่าวัดโป่งชัยอยู่ที่ไหนเนาะ เห็นคอมเมนต์มาถามก็จะขอตอบในคลิปนี้เลยเนาะ ว่าตอบว่าวัดโป่งชัย พุทธสถานวัดโป่งชัยเป็นโบราณพุทธสถานเก่าแก่อายุหลายร้อยปี อยู่ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปางเนาะ ก็เข้าไปดู เข้าไปชม เข้าไปคอมเมนต์ได้ครับ มีสิ่งไหนที่หลวงปู่พูดแล้วไม่ครบไม่ถ้วน หรือว่าพูดแล้วไม่ถูก ก็ขอคอมเมนต์มาได้ ก็จะได้ตอบ แต่จะขอตอบในคลิปเนาะ ตอบในคลิปเพื่อจะได้รู้ได้ทราบทั่วๆ กัน ครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้ให้ทุกคนทุกท่านได้รับดูรับชมไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ